ก็โอเคครับก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ คือวันนี้พี่ก็ได้ทำภารกิจอีกแล้วนะก็จะมารีวิวรถเหมือนเดิม เช่นเดิม วันนี้มีรถประมาณ4คันนะครับ มันเป็นรถที่เป็นเพื่อนผมนะเขาอยากเข้ากล้องนะเขาอยากแบบดังบ้างนะครับ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยไป มาตอนนี้มาถึงที่รีวิวรถละมีรถประมาณ4คันนะครับที่จะรีวิววันนี้ไปดูทางนั้น โอ้โหแม่งแต่ละคนไม่เต็มนะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปรีวิวคันแรกเป็นคันนี้เลย อันนี้ เป็นตาพญาเลยคันนี้ นี่นะครับ เป็นเวฟ10เป็นเวฟ10เวฟ10 i ใช่ไหม เวฟ10 i ไอปีเท่าไหร่ ปี2019นะครับ นี่นะครับ
18 18
เอาไป ปี2018นะครับพูดผิดเมื่อกี้เจ้าของเขาบอก เฮ้ยเอาไปเลย มาเริ่ม ของชิ้นแรกกันเลยนะครับ มาดูทางด้านขอบนะครับขอบนี้เป็นขอบดำนะ ของอะไรนี่ จีนแดงเหรออ๋อของจีนแดงนะครับผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน อันนี้ยาง 90/85นะครับโอ้เป็นยางที่เล็กมาก ก็อันนี้เป็นดิฟเจาะนะครับซื้อมาจากไหนครับ
120ครับ
ร้าน20กี่บาทครับ
150ครับ
150นะครับก็ประมาณนี้เลยนี่คันนี้ อันนี้ ขูดแข้งนะนี่ สวยไหม ทุกคนคิดว่าสวยปะ ดูเบรกเขามัดโอ้โหสุดยอดเลย นี่แหละครับรถแรงเขาจะไม่ใช้เบรกเยอะนะครับ แล้วมาดูทางนี้ครับ ก็เป็นโช้คนะมาดูทางด้านโช้คก่อนอันนี้ตัวรถโช้คสีทองซื้อมากี่บาทครับ
ร้อยเดียวครับ
100 เดียวนะครับ รถโช้คนี้ มาดูกัน ทางด้านสเตอร์นะครับสเตอร์นี่กี่บาทอันนี้สเตอร์เท่าไหร่
13 31ครับ
13 31นะครับ ข้างหน้าเขาปิดไว้ <laughs> นี่นะครับ บอกอะไรเมื่อกี้บอกแล้ว <laughs> นี่มาดูทางด้านขาตั้ง เลทนี้ซื้อมากี่บาท
ฟรีครับฟรีครับ
ได้ฟรีนะครับโอ้โหมีแต่คนใจบุญเลยนะครับ แล้วมาดูทางด้านคันเกียร์นะอันนี้คันเกียร์ไทเทของแท้หรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ซื้อมากี่บาท
180ครับ
180นะครับคันนี้ก็ขูดเหมือนกันนี่ จับเปล่าครับจับไหม นี่นะครับก็จะประมาณนี้ โอ้โหเขากำลังนดทอง นี่มาดูทางนี้อันนี้ทางนี้ เบรก นี่เป็นเบรกสีน้ำเงินอันนี้มันชื่อเบรกอะไรนี่ ไม่มีใครรู้นะครับเบรกนี้
ครับสเตเลต
<laughs>
เบรก
อันนี้ซื้อมากี่บาท ฟรีครับฟรีหมดเลยนะครับรถนี้โอ้โห
อะไรฟรีนะครับ
เป็นอะไรฟรีหมดเลยนะครับนี่ แล้วมาดูทางนี้มาดูทางนี้อันนี้เขาเรียก Kevlar หรือคาร์บอน
ไอ้หมดลาครับ
อันนี้ Kevlar นะครับ อันนี้ฟรีเหมือนกันใช่ไหมนี่ โอ้โหฟรีอีกแล้วครับ สวยไหมครับนี่มาดูเบาะแจ็คครับ ปาดมานะครับอันนี้ได้มาราคากี่บาท
เดียวครับ
100 เดียวโอ้โหเขาลดให้แล้วนะครับ
กลับบ้าน
สงสัยคันนี้มันคันที่แบบมีบุญมากนะครับ มา ไหนวะทางด้านในครับ นี่มาดูทางนี้ครับ สายหมอกตาเขตตาพญา สุดยอดครับ มาดูคร่าวๆครับดูคร่าวๆนี้ มาไปดู รูปต่อไปเลยรถต่อไปเลยมา อันนี้ ในเจ้าของเขาครับ
เจ้าของครับเจ้าของครับเจ้าของทีมครับ
เจ้าของ
นี่ครับนี่ครับ
ไอ้รถเขาท่อหาย
เดบอยครับเดบอยครับ
มาเจ้าของก็มาดูรถคันนี้ครับ เป็นดีมอะไรนี่
ดีมซุปเปอร์คัพตัวใหม่ครับ
อ๋อดีมซุปเปอร์คัพตัวใหม่นะครับ
ครับแบบ
รถก็พังหมด รถก็พังหมด
ขับเท่
เป็นเอลสิบอ๋อเอลสิบ <laughs> ดีม Super Cub นะครับ อันนี้ ตัวเท่าไหร่2020ครับอันนี้ตัว2020นะครับนี่ก็จะแต่งประมาณนี้เลยมันทางนี้ทางนี้
ชอบเรียนนะ
ทางนี้ ดูขอบครับ มาเริ่มขอบกันก่อนนะมา ขอบนี้เป็นขอบแดงนะครับ บันไซใช่ไหม อันนี้บันไซก็คันนี้ไม่ค่อยได้แต่งอะไรเยอะมากครับ
ขโมยเข้ามาแล้วครับ
ดุมนะครับ <laughs> นี่นะครับ แล้วก็มาทางด้าน ข้างหลังเลยมาเร็วๆแบบเร็วๆเลย อันนี้โชคเขาเรียกว่าโชคอะไรเนี่ย ดูมือผม
ไม่รู้นะครับ
ไม่รู้นะไม่มีใครรู้นะ ใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะครับ
ในตอน
ในตอนละ
ไม่ชัวร์
ในตอน
ไม่ใช่
ทางข้ามไปเถอะมา ดูทางด้านสเตอร์นะครับ อันนี้เป็นสเตอร์อะไรครับเนี่ย
สเตอร์28ครับ
อ๋อนี่ไง28นี่มาดูเลข
4 28ครับ
นี่นะครับเลขมา28ข้างหน้า44
4ครับ
14 28ใช่ไหมเจ้าของรถ อ๋อ เจ้าของรถก็มาแล้วนะครับ มาดูทางด้านนี้ครับ นี่เบาะแจ็คอันนี้แปลงเอานะครับเบาะนี้ ดูดิ เบาะแจ็ค
ตัวเก่านะครับ
เท่ไปเลยครับโอ้โหสายแปลงนะ มาดูทางนี้ครับ ดูสติกเกอร์เขาเย็ด ดูสติกเกอร์ครับ ฮันแน่ชอบเล่นเครื่องเหรอ <laughs> มา ดูคันนี้ครับคันนี้เขาดูสดนะคันนี้ สเต็ปเครื่องเขาเป็นอะไรครับนี่
เดิมๆครับ
เดิมๆนะครับเดิมๆ53
53
53นะครับ ดูสดนะครับช่วงนี้เขาจะไม่หมกกันนะครับ นี่นะครับดูสด
มุกไม่ใช่ของมุก
โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูรถต่อไปกันเลยมา คันนี้เป็นเวลสิบ LED ตัวใหม่ 2020 นะครับโอ้ปากริมผมจะพันไปแล้วนะครับ เป็นทรงตลอนะครับคันนี้ ดูนะครับคันนี้รูปร่างก็สวยนะครับใช้ได้ <laughs> วัยรุ่น LED นะครับนี่สติ๊กเกอร์เขาเจ้าของเขาบอกมา นี่นะครับ ไปเราไปเริ่มของชิ้นแรกกันเลย มาดูทางนี้ครับ ขอบนี้โอ้โหไม่ได้ล้างนะ <laughs> โอ้ยขอบดำนะครับ ขอบแล้วครับโอ้ย อันนี้เป็นขอบของอะไรครับ
ซุปเปอร์เด็กครับซุปเปอร์เด็ก
ซูเปอร์เด็กนะครับ แล้วก็จาน โอ้ย จานเดิม ปั๊มเดิมนะครับนี่ อันนี้ยางเดี๋ยวได้ลืมยาง อันนี้ยางอะไรครับนี่
ครับผมครับ
ไอ้50
50 ครับ70ครับ
ฮะ 50/70มาทางนี้เลยอันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ มาดู ตัวโหลดโชคนะอันนี้ตัวโหลดโชคสีน้ำเงินนั้นได้มากี่บาทครับ
ครับได้มาของฟรีครับ
ของฟรีเหรอครับ ลืมถามราคาล้อครับราคาล้อกี่บาท
ราคาล้อก็ประมาณ1,200
ไอ้นะครับ
1,200ครับ1,200
1,200โอ้โหแพงเกิน โคตรแพงเลย อันนี้เป็นคันใหม่นะดู นี่ ดูสติกเกอร์เขาวัยรุ่นนิยมนะครับ คันนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากเลยนะครับนี่แล้วก็มี ขาตั้งอุ๊ทำไมแข็งวะ อุ๊แข็งจริงวะ <laughs> ขาตั้งเลนนะครับอันนี้ซื้อมากี่บาท
108ครับ
108นะครับ ก็รูปทรงประมาณนี้เลยนี่เฮ้ยลืมเบาะ เบาะอีกนี้ได้มากี่บาทครับ
ไปดี550ครับ
550นะครับ โอ้โหใช้ได้นะครับ คันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับคันนี้ก็เดิมๆเลยใช่ไหมครับนี่
เดิมๆครับเดิมๆ
โอเคครับ
เน้นวิ่งหีครับไม่เน้นแข่งครับ
<laughs> โอเคไปคันต่อไปกันเลย คันนี้เป็นคันเด็ดนะครับที่เขาบอกว่าแรงที่สุดนะครับ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยเจ๊กันไอ้เหี้ย
นี่นะครับ ดูสภาพ
ไอ้เหี้ย
โอเคมาดูรถนี้เลยมา เขาเรื่องกันดีกว่า รถนี้นะครับเป็นรถ110 110 i เหมือนกันตัวเท่าไหร่
2018ครับ
2018โอ้2018นะครับ
ยังใส่ไหน
เจ้าของมาเลยเอาเจ้าของมาเลยเอา เจ้าของจัดเองเลยมา
เดี๋ยว
มา
ของฟันเป็นรูนะครับของแท้นะครับ
เจ้าของฟันเป็นรูครับ
ครบชุด
ครับดูทีเยอะเกิน
เกือบ500ครับ แล้วก็ จานเบรกนะครับ เก็บได้หลังบ้านนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ
ไหนครับ สายถักนะ
สายถักครับติดมากับรถนะครับ
นี่ดูซูมไปใกล้ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับนะ เอาชิ้นต่อไปเลย อะไรอีก ดูทางด้านท่อดีกว่ามา นี่สำนักการช่างอรันนะครับ นี่สายตาพยาเขาจะมีเหรอ เอาใหม่ <laughs> สมนึกนะครับสมนึก โอ้ผมจะพูดผิดตลอดเลย
สำนักการช่าง สำนัก นี่นะครับรอยเจิมนะครับ
เอาให้หมดเลยเอา
พระเขาลูกช้างนะครับ
เขาจะรู้ไหมเนี่ย มาดูทางด้านขาตั้งอันนี้ขาตั้งเลสได้มากี่บาท
ของฟรีครับของฟรีของฟรีครับ
โอ้ของฟรีเยอะแท้อ๋อ มาดูสเตอร์นี่หมกไหม
ไม่หมกครับ
สเตอร์เท่าไหร่ครับ
จะหมดเวลาแล้วก็13 29ครับ
13 29แล้วโอ้โหนะครับอ๋อข้างหน้าเขาจะหมกหน่อยนะ อันนี้เป็นขอบอะไรครับนี่
ขอบโยโกครับ
โยโก อันนี้ยางมันทับอะไรเนี่ย50/100นะครับ นี่ประมาณนี้เลย นี่นะครับ ข้างหน้าก็จะประมาณนี้ ก็รถนี้รีวิวเสร็จ เดี๋ยวได้ลืมสเต็ปเครื่องครับ
เอ้ยเอามา
เป็นยังไงครับ
เอามาได้เอามาแล้วเอ้ย
อันนี้เป็นสเต็ปเครื่องอะไรครับ
50ลูกซิ่งครับ
50ลูกซิ่งนะครับ
วิ่งบินได้นะครับ วิ่งร้อยประมาณ ไม่วิ่งเตลิด ประมาณ150
คันนี้มีคลิปวิ่งอยู่นะมีคลิปวิ่งอยู่นะเดี๋ยวให้เขาส่งมาให้ดูนะครับ ดูคนแต่ละคน ดูคนแต่ละคนผมให้ดูเลยเอามีใครบ้างเอาวันนี้
ผมชอบฮี ผมชอบเบิร์น
ดูคนแต่ละคน
เอ้ยที่นั่นไปไหนเอ้ย
ทีมงานผมนะนี่คนนี้เสียครับ iPhone <laughs> iPhone นี่ครับโอ้ย iPhone
ยิงแล้วยิงแล้ว
นี่คนนี้ เฮียไนท์นะครับเฮียไนท์ ชื่อเฟซเขาชื่อเฮียไนท์นมกล่องนะครับ
เฮ้ยควันลงอะไร
ดูกันนี่ครับ
เอ้ย
เอาเหี้ยบุญโนเอ้ยอย่าเพิ่งถ่ายดิ คอมเปรังอยู่
เขาเล่นเกมบอลอยู่นะครับอันนี้พี่ตูนนี่พี่ตูน พี่จ้า
ไม่
เอา เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแล้วเป็นเหี้ยอะไรแต่กูเนี่ย
นี่พี่ไทยครับสูงชิบหาย
เฟบ
นี่เป็นไง โอ้โหสุดยอดไปเลยครับโอ้ ดูพี่เหลือบ้างครับพี่เหลือไอ้เย็ดเค
ยิงแล้วยิงแล้ว
โอ้ ประมาณนี้เลย
มึงอย่าเพิ่งถ่ายดิเฮ้ย
นี่ครับลูกน้องแก๊ปแป๊บโฮนะครับนี่
คอมอยู่นะมึง
ลูกน้องแก๊ปแป๊บโฮ นี่ นี่ครับบังเขตบังเขต แต่ละคนลูกน้องแจ็คแป๊บโฮอันนี้ลำเลยเขต จะประมาณนี้เลย
อย่าเย็นครับ
เฮียไปมันทำหน้าได้เฮียมาก
นี่
ผู้ไม่รับรู้เลยครับ ผู้ไม่รับรู้
เวียดด้วย
ครับ
นี่ดูรถแต่ละ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่ ที่ที่เธอกับฉันวันนี้เรานัดกัน
โอเคครับก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์
ชอบเย็ดหีครับ คุณชอบเลียหี
ก็เรียกอีกครับ
คุณเลียหีคุณเลียหี
เบิร์ดก็ได้นะ
ผมก็ชอบเลียหีเหมือนกันแคปก็เลีย
If
เฮ้ยแล้วปิดช่องได้ไหมเนี่ย
Interested or I'm not listening, or I'm
เราอย่าพูดสิจะ เหลือจริงๆแล้ว
โอเคผมชอบเลยหีนะครับแชร์ด้วยนะสำหรับ
indifferent.
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับลูกเบียนะครับ
Actually, I ain't got no business here, but
บ๊ายบาย
พุทธเลียหี
since my friends are here, I just came to kick it. But really, I would rather be at home all by myself, not in this room with people who don't even care about my well-being. I don't dance, don't ask, I don't need a boyfriend, so you can't go back. Please enjoy your party, I'll be here. Somewhere in the corner, under clouds of marijuana, with this boy who's hollering, I can hardly hear. Over this music I don't listen to, and I don't wanna get with you, so tell my friends that I'll be over here. Oh, here, oh, here. Oh, I ask myself, what am I doing here? Oh, here, oh, here. And I can't wait till we can break apart to hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with this, and I know.